ระหว่างรอนะคะระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามานะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะจาก2 แพลตฟอร์มเนาะ
เดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามานะคะ
โอเคค่ะพี่ปาเช็คเสียงว่าอะไรใช้ได้นะคะเสียงใช้ได้ วันนี้ เลยแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ปาขยับทุกสายไม่ได้เลยปลั๊กคอมมัน <laughs> เราพบกันตอนเช้าวันนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่ปาเช็คเสียงอีกรอบหนึ่ง ได้ โอเค
เราพบกันตอนเช้าวันนี้นะคะ
มาแล้วค่ะเสียงมาแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาพบกันตอนนี้เห็นไหมข้างนอกออกไปเนี่ยโอ้โหฝุ่นควันเยอะแยะไปหมดแล้วก็เราก็จะได้ทราบแต่ข่าวในเรื่องของ เป็นไงคะ PM 2.5 ใช่ไหมคะ พี่ปาอยากจะบอกเลยวิธีการแก้ไข ในไม่ว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไงก็คือทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงค่ะ หัวข้อวันนี้เริ่มต้นแต่เช้าเลยเพราะว่าหลายคนต้องทานอาหารเช้า รู้สึกตื่นมาก็อยากกินอะไรร้อนๆเนาะ แล้วไม่ใช่ร้อนๆอย่างเดียวจะต้องมีของคู่กันด้วยซึ่งหลายคนเนี่ยบางคนก็ทานเป็นไงคะ โจ๊กเนาะ โจ๊กใส่ไข่มีปาท่องโก๋บางคนก็ทานกาแฟดำคู่กับอะไรแน่นอนค่ะ อาหารยอดฮิตของคนเราในตอนนี้ก็คือปาท่องโก๋หลายคนทานอยู่ ย้ำนะคะพี่ปลาไม่ได้บอกว่าอาหารชนิดไหนไม่ดีแต่เราหยิบอาหารขึ้นมาที่เพื่อจะพูดว่า เวลาที่เราจะดูแลสุขภาพเพื่อให้ข้างในของเราเนี่ยแข็งแรง เพราะฝุ่น PM 2.5 อย่างที่บอกนะคะมันเกิดจากหลายสาเหตุใช่ไหม และที่สำคัญมากๆมันจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะที่เรียกว่า inflammation หรือการอักเสบค่ะ เพราะฉะนั้นการเกิดภาวะเหล่านี้เราจะแก้ไขป้องกันอย่างไรสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะคะคือร่างกายเราต้องมีสุขภาพที่ดีค่ะ มีสุขภาพที่ดีพี่ปาย้ำนะคะต้องดีจากภายใน และเราต้องวัดได้ด้วยผลเลือดไม่ใช่มองดูเราไม่ใช่ขอโทษนะคะไม่ใช่มองหมอดูน้องดูด้วยตาเปล่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่เลย ต้องมีการวัดเป็นวิทยาศาสตร์แน่นอนค่ะสิ่งเหล่านี้พี่ปานำความรู้มาจากทั้งงานวิจัยแล้วมันไม่เอางานวิจัยมาโชว์หูบางคนบอกพี่ปา พูดให้รู้เรื่องดีกว่าอย่าไปโชว์แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะคะต้องมีแน่นอน ต้องมีผลลัพธ์ให้เห็นเลยว่าแต่ละอย่างที่เรานำมานี่เป็นอย่างไรวันนี้ปาท่องโก๋ 1คู่ เปลี่ยนชีวิตค่ะ ทำไมพี่ปาพูดคำนี้ว่าปาท่องโก๋ 1คู่เปลี่ยนชีวิตถ้าเรากินอะไรซ้ำๆย้ำๆทุกวันเช่นเราตื่นมาเราคิดแต่สิ่งดีๆสมองเราก็จะจำแต่สิ่งดีๆเหล่านั้น แต่ถ้าเราตื่นขึ้นมาคิดว่าแย่แล้วจะเป็นยังไงเนี่ยฝุ่น PM 2.5 จะทำมาหากินยังไงเรามีแต่ปัญหาชีวิตเราก็จะมีแต่ปัญหาค่ะ เพราะฉะนั้นเช่นกันค่ะการรับประทานอาหารแม้แต่ปาท่องโก๋ 1คู่ที่พี่ปาพูดเลยนะคะว่าอร่อยเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะคะว่าอร่อย กำลังเช็คว่าเอ๊ะเน็ตทำไมมันอยู่ดีๆมันไม่วิ่ง ได้ยินภาพชัดเสียงชัดนะถ้าท่านใดสะดวกทักพี่ปามานะคะว่าภาพชัดเสียงชัดนะคะ ใครก็ตามที่ทานปาท่องโก๋ทุกวัน ทุกวันเลยเป็นอาหารโปรด
ไงเนี่ยฝุ่น PM 2.5 จะทำมาหา
เป็นอาหารโปรดเลยนะต้องทานทุกวันวันนี้ต้องฟังหัวข้อนี้ค่ะ อย่าลืมค่ะแนะนำคนที่เรารักเข้ามาฟังด้วยกันเลย เราสังเกตปาท่องโก๋ไหมคะ ปาท่องโก๋เนี่ย1คู่มีงานวิจัยทำมาแล้วว่าน้ำหนักของเขาคือ68กรัมค่ะน้ำหนักของเขาคือ68กรัม แน่นอน เวลาเราทานเนี่ยบอกเลยว่าเราจะต้องทานแบบเป็นเนื้อที่มัน กรอบ กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมพี่ปาเข้าใจถูกปะแบบกินง่ายอร่อย ที่สำคัญเลยเรากินกับคู่กับอะไรคะกาแฟบางคนก็ยังเป็นกาแฟดำแต่บางคนไม่ใช่กาแฟดำบางคนเป็นทรีวันมันง่ายเลยฉีกซองกดน้ำลงไปเลย หรือบางคนก็ชงเอง ชงเองหวานมันเท่าไหร่บางคนที่ไปสั่งร้านเลยนะคะเอาหวานหวานมันระดับสุดเลยโอ้โหกินไปเมื่อเหมือนกินน้ำตาลเข้าไปเลยรู้ไหมคะ สิ่งที่เรากินแค่กินเปล่าๆไม่จิ้มกับอะไรเลยนะคะเพราะบางคนนี่ปาท่องโก๋จะเห็นเขาขายใช่ไหมคะ คู่กับอะไรคะสังขยา คู่กับอะไรคะนมข้นหวาน แค่ปาท่องโก๋1คู่นะคะแค่ปาท่องโก๋1คู่น้ำตาลในร่างกายเราพุ่งสูงถึง163มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อันนี้ได้มาจากงานวิจัยนะคะของ สถาบันโภชนาการนะคะของมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งเขาพูดชัดเจนเลยว่าการที่เราทานปาท่องโก๋1คู่ในตอนเช้ายังไม่ได้จิ้มอะไรทั้งสิ้นเลยนะ จะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราพุ่งสูงถึง163มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ เรามาคุยกันนะคะเพื่อสุขภาพ คิดตามพี่ปาค่อยๆคิดนะคะอย่างที่เราเคยคุยกันเสมอเลยว่า ช่วงนี้หรือทุกๆช่วงทุกคนอยากให้ของขวัญตัวเองและของขวัญตัวเองอย่างแรกก็คือสุขภาพจริงไหมคะ เรามาดูผลเลือดกันค่ะค่าผลเลือดปกติที่เราเคยบอกเลยว่าถ้าเราเจาะปลายนิ้ว หรือเราเจาะตรงกลางก็ตามนะผลเลือดที่ทำให้เราเห็นก็เรียกว่า fasting blood sugar เป็นแค่ช่วงเดียวต้องไม่เกิน126ปกติคนปกติ ไม่เกิน100ค่ะคนปกติไม่เกิน100แต่เชื่อไหมคะปาท่องโก๋1คู่ทำให้น้ำตาลเราพุ่งสูงถึง163โอ้โห สุดยอดไหมคะ เพราะฉะนั้นคิดตามพี่ปลานะคะเราทานอย่างนี้ซ้ำๆย้ำๆย้ำๆทุกวัน จะไม่เป็นเบาหวานเลยคะ น้ำตาลเราจะไม่เทื้องเติ่งเหรอคะคิดตามนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมพี่ปลาต้องมาย้ำนะคะไม่ได้บอกว่าอาหารชนิดไหนไม่ดี แต่เราต้องเลือกทานเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงวันนี้เราจะได้ยินเสมอเลยนะ ใส่แมสนะคะเพราะฝุ่น PM 2.5 เป็นวาระแห่งชาติแล้ว ขณะที่วันนี้เริ่มต้นแล้วนะคะรถไฟฟ้า แล้วก็อะไรคะขนส่งขสมก.หรือขนส่งรถเมล์ให้ขึ้นฟรีแล้วค่ะ7วัน เพราะว่าออกมานี่เหมือนอยู่เมืองในหมอกเลยให้เราระมัดระวังแต่การที่เราระมัดระวังแค่ภายนอกไม่พอเราต้องดีจากภายในเคยได้ยินไหมคะร่างกายของเราต้องแข็งแรงจากภายในเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ เราต้องมีการแข็งแรงสุขภาพเราดีคือ ลดภาวะดื้ออินซูลินค่ะโอ้พี่ปาพูดงี้งงไปงงมาไม่ต้องงงเลยค่ะ ย้ำๆซ้ำๆช้าๆเวลาที่เราเลือกกินอะไรเข้าไปร่างกายเราได้รับแป้งกับน้ำตาลค่ะ เมื่อได้รับแป้งกับน้ำตาลมื้อเช้านะปาท่องโก๋สัก3คู่บางคนซื้อมา5คู่ไม่มีใครกินกินเองคนเดียว และที่สำคัญอร่อยอร่อยมากเลยมีอะไรคะสังขยาอุ้ยสังขยาก็ต้องหวานมันเนาะ แล้วก็นมข้นหวานบางคนจิ้มมัน2อย่างเลยค่ะน้ำตาลพุ่งกระฉูดเลยค่ะและแถมกาแฟที่ทานกาแฟ 3 in 1 หรือไม่ก็สั่งร้านเอามันๆหวานๆนะระดับ4เลยระดับสุดเลย คุณรู้ไหมว่าแค่1มื้อน้ำตาลคุณล้นทะลักเลยค่ะเพราะทำอะไรเสร็จคะ กินเสร็จหลายคนวันเสาร์ยังทำงานหรือบางคนก็รับงานกลับมาทำที่บ้านเพราะทุกคนตอนนี้ต้องแข่งกับคำว่า KPI เป็นยังไงล่ะคะก็นั่งทำค่ะนั่งอยู่กับโต๊ะนั่งอยู่กับเก้าอี้ทั้งวัน ร่างกายก็ไม่ได้ออกกำลังกายนี่แค่มื้อเช้านะคะรู้ไหมคะสิ่งหนึ่งที่พี่ปลาพูดเลยพอน้ำตาลมันล้นทะลักจำได้ไหมคะที่พี่ปลาพูดเสมอเลยว่าร่างกายของคนเรา จะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินอินซูลินตัวนี้หลั่งออกมาจากตับอ่อนค่ะ ตับอ่อนเป็นอวัยวะที่อยู่ในร่างกายเอ้ยพี่ปาไม่ลืมนะคะเดี๋ยวกำลังจัดแต่งตัวให้น้องแสนดีเอ้ย ให้น้องร่ำรวยดีกว่าเนาะให้น้องร่ำรวยแล้วเดี๋ยวไว้จะเอาเขาเข้ามาฉากด้วยจะอธิบายให้ฟังเลยว่าตรงไหนเป็นยังไงเราจะได้นึกภาพออก แล้วเราจะได้เข้าใจร่างกายของตัวเราเองเพราะว่าอะไรเราคือหมอนะคะเราคือหมอของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นย้ำและซ้ำอีกครั้งนะคะ พอเรากินเข้าไปเต็มที่แป้งน้ำตาลล้นทะลักเลยค่ะ คิดถึงสิคะ คิดถึงเช้าๆที่เรานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินน่ะ หรือนั่งรถไฟฟ้าที่มันล้นทะลักมาก ก็เหมือนน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแป้งน้ำตาลที่เรากินน่ะ มันก็ถูกเปลี่ยนด้วยอินซูลิน แล้วก็พยายามที่จะดันเข้ารถไฟฟ้าให้ได้ แต่เข้าไปไม่ได้ รถไฟฟ้านั่นคือเซลล์ แต่พอเข้าไม่ได้มันเกิดยังไงคะ เปลี่ยนเลยค่ะ ก็เปลี่ยนก็ไหลนอง เปลี่ยนไปกลายเป็นไขมัน ไขมันไปอยู่ที่ไหนบ้างคะ 3 แห่ง แต่ที่เรากลัวที่ตับก็มีนะคะ พุงเราก็มีค่ะ และที่สำคัญไปที่หลอดเลือด ส่วนที่เรากลัวมากๆคืออะไรคะ ถามตัวเองเลยนะ เราอยากนอนติดเตียงไหมคะ ถ้าไขมันมันไปหลอดเลือดสมอง สโตรกค่ะ โอ้ยพี่ หนูอายุยังน้อยวันนี้นะคะ งานวิจัยออกมาล่าสุดเลย ของทางในระบบสมองนะคะ ของกลุ่มสโตรก อายุ 20 กว่าๆเป็นสโตรกแล้วค่ะ เกิดจากอะไรคะ การดูแลตัวเองในทุกๆวัน นอนดึกงานเยอะอะพี่ อุ้ยต้องแข่งขันกันสูง ไม่มีใครเข้าใจหนู ไม่ต้องมีใครเข้าใจคนเราหรอกค่ะ เราเข้าใจตัวเราเอง เราอยากมีชีวิตแบบไหนคะ เลือกค่ะ อุ้ยพี่ ไม่มีใครรู้หรอกว่าหนูต้องแข่งขันกับอะไร ใครจะรู้หรือไม่รู้ไม่รู้ แต่เราต้องรักษาตัวเอง เราอยากจะมีอายุยาวๆ life span ยาวๆ แต่มีสุขภาพอย่างไรก็เรียกว่า health span ค่ะ อยากมีอายุยืนพี่ เพราะว่าหนูก็รู้ว่าบั้นปลายชีวิตหนูต้องมีความสุขไปดูดวงมาแล้วค่ะ ก็บอกเป็นเท่าแก่นี้แน่นอน นั่งกินนอนกิน อย่าลืมนะคะ นั่งกินนอนกิน อัมพาตก็นั่งกินนอนกินนะคะ เพราะฉะนั้นเรามี life span ที่ดี เราต้องมี health span สุขภาพที่ดีด้วยค่ะ อายุมากๆไปเที่ยวดีกว่าไหม เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดูยังมีความสุข ไม่ใช่นอนติดเตียง เพราะฉะนั้นวันนี้แค่มื้อเช้านะคะ ที่เราทานปาท่องโก๋ย้ำเลยค่ะ ทำไมพี่ปาต้องมาพูดแค่ปาท่องโก๋คู่เดียวนี่นะ พูดมาไลฟ์สดเนี่ยนะพี่ปา อ้าว คุณรู้ไหม ทุกอย่าง you are what you eat ค่ะ คุณกินมันทุกๆวัน บางคนผูกขาดเลยนะ เช้าๆปาท่องโก๋ต้องมาส่งที่บ้านวันละ10ตัว 20ตัว แล้วทุกคนก็กินเหมือนกัน หรือเช้าๆกาแฟต้องชงหวานมันมาส่งที่บ้านทุกวัน กินอย่างนี้ทุกๆวันอย่าลืมนะคะ บางเจ้า พี่ปาพูดถึงแค่บางเจ้านะ บางร้านบางเจ้า บางร้านที่ทำดีก็มีนะคะ บางร้านเห็นไหมคะ น้ำมันที่ทอดปาท่องโก๋เสร็จ เขาก็เทใส่แกลลอน พรุ่งนี้ก็มาทอดใหม่ เวลาเขาเทลงมา น้ำมันมันเป็นไงคะ ดำมากเลย แต่หลายคนบอกนี่คือเคล็ดลับของปาท่องโก๋ที่อร่อย เพราะว่าอะไรคะ ทอดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ สีปาท่องโก๋มันน่ากินค่ะ แต่ถ้าใช้น้ำมันเปลี่ยนใหม่ตลอดสีมันจะไม่ทองอ่ะ ไม่วาวอ่ะ โอ้โห รู้ไหมคะ ไม่ใช่แป้งน้ำตาลมันสูงนะคะ คุณกำลังเอามะเร็งเข้าสู่ตัวคุณเองค่ะ แล้วจะได้ยินพี่ปาพูดถึงภาวะดื้ออินซูลินตลอด ได้ยินพี่ปาพูดถึงดร.เบนจามิน มิกแมนตลอด ทำไมต้องพูดคะ เพราะท่านเป็นคนที่ค้นพบเป็นนักวิทยาศาสตร์สุขภาพที่ค้นพบ เรียกว่าฮอร์โมนตัวนี้ที่สำคัญว่าเราสามารถป้องกันตัวเองจากโรค ไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD Non Chronic Disease จากการรับประทานอาหารจากการดูแลตัวเอง โรคไม่ติดต่อเรื้อรังโรคอะไรนึกได้โรคเดียวเบาหวานไม่ใช่นะคะ วันนี้ย้ำเลยว่าไม่ใช่ เพราะไม่ใช่แค่เบาหวานนะคะคิดคิดคิดค่ะ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังทำไมหลายคนเป็นเบาหวาน แล้วมาต่อด้วยความดันโลหิตสูง แล้วมาต่อด้วยไขมันในเลือดสูง พวกนี้นะคะ แล้วมาต่อด้วยที่น่ากลัวมากคือสโตรก เห็นไหมคะ คนที่มีภาวะเส้นโลหิตสมองแตกตีบตัน พอถึงช่วงหนึ่งแล้วต่อให้คุณรักษาก็กลับมาไม่เหมือนเดิมค่ะ เวลาเราเห็นคนที่เป็นสมองแตกตีบตันเวลาเดินนะคะ ขาก็จะปัดๆค่ะ กลับมาไม่ 100% เวลาพูดก็จะไม่ชัด หน้าก็จะเบี้ยวไปในข้างใดข้างหนึ่ง เพราะมันเกี่ยวกับระบบประสาทในสมอง อันนี้เป็นงานวิจัยและมีเคสตัวอย่างที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากการดูแลของพี่ปานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ย้ำและสำคัญมากๆเลย วันนี้มื้อเช้าถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำ IF นะคะ หรือมื้อแรกของวัน ก่อนที่เราจะทานอะไรขอให้เราคิดค่ะ บางคนบอกโอ้โหพี่ปาคะสบายมากเลย ไม่ได้กินปาท่องโก๋กับกาแฟค่ะ กินปาท่องโก๋กับโจ๊ก คิดคิดนะคะทำไมพี่ปาพูดอย่างนี้ โจ๊กคือข้าวใช่ไหม ข้าวคือคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ แล้วคู่กับปาท่องโก๋ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจากงานวิจัยที่เขาบอกปาท่องโก๋1คู่ จะทำให้น้ำตาลเราพุ่งสูงถึง 162 นะคะ ซึ่งเกินจากค่าปกติของคนเป็นเบาหวาน แต่พี่ปาย้ำนะคะ แพทย์หรือพยาบาลหรือทีมสุขภาพจะบอกว่าใครเป็นโรคเบาหวาน เขาไม่ได้ดูแค่ fasting blood sugar น้ำตาลที่เรางดแค่มื้อเดียวนะคะ หรือเจาะแค่ปลายนิ้วไม่ใช่นะคะ แต่ก็จะดูค่าฮีโมโกลบิน A1C ค่ะ ซึ่งบอกเลยค่าฮีโมโกลบิน A1C โดยปกติไม่ควรเกิน 5.9 พี่ปาบอก 5.9 นะคะ แต่ในทั่วไปบางทีเขาให้ 6.5 ซึ่ง 6.5 มันเสี่ยง แล้วก็ในโรงพยาบาลนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยอาจารย์ท่านหลาย ๆ ท่านก็บอกว่าก็ไม่อยากให้เกิน 6 เพราะฉะนั้นตรงนี้ไปเจาะเลือดค่ะ พี่ปาครับ กลัวเข็มชีวิตกับเข็มนะคะคิดดูดีๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ปาท่องโก๋หนึ่งคู่ที่เรากำลังกินอยู่กำลังจิ้มนมหูกวาดนะกวาดแล้วก็บางคนนะเปิดนมข้นหวานหนึ่งกระป๋องกวาดน้ำตาลเข้าไปกวาดนมเข้าไปสังขยาอีกต่างหาก3 in 1ต่างหาก3 in 1กินไปแล้วไม่พอค่ะไปสั่งกาแฟมาอีกวิปครีมเต็มไปหมดเราทดลองดูนะคะทดลองดูนะคะแล้วเราลองเจาะเลือดหลังทานโอ้โหน้ำตาลนี่พุ่งกระฉูดเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมพี่ปาพูดเรื่องนี้หลายคนจะไปย้ำเสมอว่าดูแลตัวเองนะตอนนี้ฝุ่น PM 2.5 มามากใส่หน้ากากอนามัยไหมถูกต้องค่ะ มีเครื่องฟอกอากาศหรือยังถูกต้องค่ะแล้วพี่ปาก็แนะนำเมื่อคืนนั้นที่ไลฟ์สดเดี๋ยวก็คือบอกว่าให้ดื่มน้ำบอกอีกครั้งนะคะดื่มน้ำแค่ไหนถึงจะพอแล้วคะพี่ปลาสูตรการคำนวณ น้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัม คูณ 2.2 คูณ 30 คือ 30 วันหารด้วย 2 ค่ะอีกครั้ง ปริมาณน้ำที่เราควรจะดื่มในแต่ละวันเพื่อให้ร่างกายเราได้รับน้ำที่เพียงพอ น้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมค่ะคูณ 2.2 คูณ 30 คือวันนะคะหารด้วย 2 ค่ะนั่นคือปริมาตรออกมาซึ่งถ้าคนน้ำหนักตัว 65 กิโลกรัมก็จะประมาณสัก2 ลิตรกว่าๆ2 ลิตรครึ่งได้2 ลิตร 2,100 ซีซีกว่าๆวันนี้แต่เป็นน้ำสะอาดนะคะไม่ใช่น้ำหวานน้ำอะไรไม่ใช่นะคะวันนี้ทำไมพี่ปาต้องพูดเรื่องนี้เพราะถ้าเราไม่มีภาวะแป้งและน้ำตาลสูง ร่างกายใช้ไม่หมดไปเก็บเป็นไขมันเราไม่มีภาวะดื้ออินซูลินรู้ไหมคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร รู้ไหม เราร่างกายเราจะแข็งแรงค่ะแต่ถ้าเรามีภาวะดื้ออินซูลินเราจะเกิดการอักเสบของร่างกายแน่นอนค่ะฝุ่น PM 2.5 ซึ่งภายนอกอันตรายอยู่แล้ว พี่หนูอยู่ในบ้าน เคยเห็นอากาศไหมครับเปิดหน้าต่างไปเนี่ยถ้าเปิดไปเนี่ยโหเป็นฝุ่นเป็นหมอกเหมือนเมืองในหมอกเลยค่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็โอ้ยโรแมนติกนะ แต่ตอนนี้มันติกไม่ออกแล้วค่ะเพราะว่าเวลาสูดลมเข้าไป แสบคอแสบตา ไอ เป็นโรคปอดมะเร็งปอด ไปที่สมอง คุณรู้ไหมว่าไปเยอะๆอัลไซเมอร์นะคะ อัลไซเมอร์นะเขาถึงให้เด็กปิดโรงเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าทุกวัยโดยเฉพาะวัยเด็กผู้สูงอายุภูมิต้านทานจะน้อยตอนนี้หลีกเลี่ยงการออกข้างนอกเลยค่ะ ไม่จำเป็นไม่ออกนะคะและที่สำคัญไปออกกำลังกายพี่ปาต้องไปเดินออกกำลังกายไม่จำเป็นณวันนี้นะคะเอาชีวิตก่อนค่ะเดินเมื่อไหร่ก็ได้นะคะและที่สำคัญวันนี้เป็นวาระแห่งชาติแล้ว ทุกคนนะคะ ต้องกลับมาดูแลตัวเองค่ะ ต้องกลับมาดูแลตัวเอง วันนี้หวังว่าข้อมูลตรงนี้นะคะ พี่ปาจะไม่ไลฟ์ยาวเนาะ เพราะว่าเผื่อไปแชร์แล้วจะได้ฟังกัน แบ่งปันให้กับคนที่เรารักค่ะ อย่างน้อยเรารักตัวเองก่อนไปทำ แบ่งปันให้กับคนที่เรารักคนในครอบครัว และแบ่งปันออกไปทั้งหมด เพราะถ้าทุกคนมีสุขภาพดี เราไม่ต้องเอาเงินที่เราหามาไปเสียให้กับอะไรคะ ค่ารักษาพยาบาล เพราะสุขภาพไม่ดีเป็นรูรั่วของเงินออมค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้กลับมาดูแลสุขภาพกันนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าพี่ปามีอะไรดีๆ พี่ปาจะมาไลฟ์อีก แล้วก็จัดเวลากำลังจัดเวลาไลฟ์ทุกวันนะคะ เพราะอยากจะมาแบ่งปัน แล้วก็มีคลิปในช่องต่างๆ ในช่องของออนไลน์ ติดตามกันได้ แบ่งปันได้เลยค่ะ แชร์แบ่งปันให้กับคนที่เรารักได้ ของขวัญที่มีค่าที่สุดสำหรับเราวันนี้คือชีวิตค่ะ กลับมาดูแลตัวเองนะคะ ขอทุกคนมีความสุขมากๆ นี่ใกล้วันตรุษจีนแล้วนะ ใกล้วันตรุษจีนแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดือนมกราเป็นเดือนที่มีวันสำคัญมากมาย แต่จะสำคัญที่สุดในวันที่เรามีสุขภาพดีพร้อมที่จะมีความสุขในทุกเทศกาล อย่าลืมค่ะ ทุกอย่างเพื่อตัวของคุณเอง เชื่อพี่ปรานะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ